ลืมตัวนี่มึงนี่
จ้ะ
หนูมีสิ่งใดมายืนยันคนเราจะพูดอะไรต้องมีเหตุผล
นี่จ้ะ
นี่ไง
เป็นไปไม่ได้
ธรรมรงค์ประจำตัวของมัสวิน
ไม่
ทุกอย่างต้องมีที่ไปและที่มา
โอ้ no
เขาต้องรู้ความจริงให้ได้
ขโมย
ทหาร
คันมอย
เร่งพาตัวองค์ราชบุตรมัสวินกลับขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าบัดเดี๋ยวนี้
คันมอยเหรอ ขโมย คันมอย คันมอย
<laughs> ขโมย
คันมอย เสร็จแม่คันมอย
ขโมย
เสร็จแม่ทรงคันมอย
<laughs>
ไม่มี
บรรยากาศน่านอนวะ
เป็นอย่างไรบ้างลูกมัสวิน
สนุกดีพระเจ้าค่ะพระบิดา
ลูกคงจะสนุก
ของกินไม่หมดไปซื้อที่ไหนมาเขายังไม่ปิดร้านอีกเหรอ
ดำดง คือมึงไปหาของกินมาดูวันนี้ไม่มีอะไรให้กูกินเลย
ครับ
กินไหม
ขอบคุณครับ
นี่ มะม่วงนี่เอาไหม
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาไหม
มึงเป็นเพื่อนกู
ขอบคุณมากครับ
กินไหม
ขอบคุณครับ
กิน
ได้อะไรอะ
ไม่รู้ไป
พี่ขวัญ
อันนี้ของกูอะไร แล้ว
เอามึงไปเอาตังค์ก่อนไป
มึงกินมะม่วงแล้วกูเอาตังค์ไปซื้อเอง ขอบคุณค่ะ
กินไอ้นี่ไหมเนี่ย
ฝากให้คู่มั่นด้วยใครเว้ยมัดเลิงเลยไหมนั่นน่ะ โอ้ ต้องบอกว่าให้ไอ้ตาตี
กิน กินไหมกินของกูไหม
อะไรอะ
เก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวย
ด่าน อ่ะ
เอามึงกินได้
เขาฝากมาให้ตาตีกูให้มึง
เอามึงหาใคร เออ เก่งมากมึงนั่นน่ะ
อ้าวแล้วทำไมไม่ให้เขาอะ เขาฝากไหมพี่นุมึงไม่ให้เขาล่ะ
นี่น่ะ มึงงู
มีปัญหาอะไรตัวกูอีก
ก็มึงเก็บทำไมอะต้องฝากไหมพี่นุไม่ให้พี่นุล่ะ
เอา เออกูรู้แหละมึงพูดอะไรนะ
เออมึงก็ให้เขาดิ
ดิเอามึงฝากมาเด้
เออ
แค่นั้นแหละ แค่นั้นเอามึงกินถ้ามะม่วงนั่นน่ะ
เออ
พระเสด็จพ่อ
อ่ะแล้วแม่พี่นุกูไม่ได้ตังค์อะ
โอ้ย
เอาใจเย็นลูกใจเย็น
แป้งแป้งขึ้นหนาเลยแป้งแป้งแม่งตรงเนี้ยแม่ง
ไป
กูรู้
ไง
มึงดูหน้าเขาที่หน้าเขาจะพูดแต่เขาพูดไม่ได้มึงเห็นไหมนะ
มึงอะ เนี่ย
อย่าลูกอย่า
แป้ง พระเสด็จพ่อมันแหละ
ใจเย็นใจเย็นลูกเดี๋ยวพ่อจัดการให้
มึง เลิกยุ่งกับชีวิตกูที
ทุกคนอยู่ในความสงบนะอย่าลูกอย่า
จ้ะ
บัดนี้มีคนมาตามหาคนที่เขารัก
พระเจ้าค่ะ
เป็นหญิงสาวที่น่าสงสาร
เดี๋ยว พระเสด็จพ่อ
เสียงอันใดกันรบกวนจังเลย
มึงเคี่ยวเบาๆที่เขาคุยกันอยู่
อุ้ย
มึงคือตบแรงแต่ละรอบนี้
นั่น ตบแม่งหัวลบเลย เอ้ยจ้าพระเสด็จพ่อ
มีบุคคลที่เขามาตามหาคนรักเธอน่าสงสาร เป็นหญิงสาวชื่อว่าดำดง ดำดง
เจ้า
มัสวินคนนี้หรือเปล่าที่เป็นคนรักของดำดง
ได้
ช่วยพิจารณาทีลูก
เดี๋ยวหนูดูให้
โอ้กูยอมเพลงนี้ อ่ะ
เธอจะไปอยู่กรุงไงดูมันนุ่งหัวใจวงเวงเฮ้ยเขายังไรไม่เคยลังเลงงกูคนจะแดงก็เธอทำไม่แทงก็บอกแม่งไอ้เทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทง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 
เฮ้ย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 
อ้าวลูก
ผม
ฮะ
เป็นไรอ่ะ
อะไร
ผมเป็นไรอ่ะ
มันเคิร์มมาดิ
เป็นอะไรนั่นน่ะ
เมื่อกี้คอเจ้ากูเกือบหลุดแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
ไม่รู้
พ่อก็ว่าทำไมบัลลังก์มันสะเทือนขนาดนี้
อย่าร้องเพลงนี้นะ
จ้ะ
ปวดคอ
ก็ตีมานะจ้ะ
เพลงนี้มันแรงเหลือเกินลูก
จ้ะ
เพลงไม่เท่าไหร่แต่หนูน่ะแรงมาก
เออ หนูต้อง
ยังว่ามึงอยู่ด้วยกันได้เนาะ แมมบาเหมือนกันเลย
ปวดคอมาเลย
ใจเย็นลูก
มันเป็นยังไงไหมเจ้า
ปวดคอ
เป็น นี่จ้ะ
จัดกระดูกจัดกระดูกก่อน
โอ้ย
เฮ้ย
หูใจหายเลย
จัดกระดูกอะไรงั้นไม่ต้องแล้วเจ้า
ทำไม่ได้เหรอ
เขา ไม่ต้องร้องเพลงนี้เจ้าเขาไม่ชอบ
โอเค
เอออย่าร้อง
เออแมวแมวเพลงหนึ่ง
เจ้ามาตามหาข้าทำไมเนี่ย
อ้าว ก็ตามไปที่นู่นไง
ที่ไหนวะ
ไปไหน
เจ้ามาตามหาข้าทำไม
ตามไปที่นู่นไง
อะไรอ่ะพูดไม่เข้าใจเลย
ก็มาตามไปที่นู่นไง
เจ้าบอกว่าข้าคือคนรักของเจ้าเหรอ
ใช่อ่ะ
เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน ฮะ
กูชอบเพลงนี้
เอาไป เออ เฮ้ย เธอจะไปอยู่กงไงมันกำลังแม่กงเพลงทั้งเพลงน้องพอเล่นไทยดูแบบเรื่องไทยตั้งแต่ตรงเพลงตรงตอนเรื่องคนเล่นแดงตรงทองแล้วไม่ได้ตั้งเทงตั้งเทงตั้งเทงตั้งคอฮักคอฮักคอไอเทง
เออ อ่ะ เฮ้ย
ลูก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 มันต้องเป็นมันสวิน มันสวิน
บอกว่าอย่าร้องเพลงนี้
มึงเป็น
อะไรอะไรครับ เอาไอ้โน้ออก โอ้ไอ้นี่นี่
มันไม่เหมือนฮักคอมันเหมือนคนเสียเส้นน่ะ
เดี๋ยว
ไอ้ลิเกหรือขโมยเนี่ยมาเนี่ยเอาไปเท่าไหร่เนี่ย
มึงทำอะไรเขา
ไอ้นี่นี่
มึงทำอะไรเขา
กูก็หาคืนตังกูหายตั้ง 4,000 กูหาคืนวะ
วิเขาทำอุตส่าห์สวยๆ
จักแม่งเส้นหรือเสียเส้นเมื่อกี้
นี่
เมื่อกี้เคยเห็นไอ้นี่ปะไอ้พวกม้าส่งอะ
ลบหลู่ลูกกูนะมึงเนี่ย
โอ้โห จะทำยังไงก็น่ารักอยู่ดี จ้ะ
มึงนี่เนาะ
เอาเถอะขี้หน้าเวทีก็ไม่ก็ดูดีแกเชื่อสิ
เออ ว่างั้นแหละ
ก็จริงก็ใช่ก็ถูกมึงไม่มีปัญหาเลยกูจะโต๊ะหนามึงเพี้ย
กูก็ทำหน้าอย่างเงี้ยนั่นนะ
โอ้ยคือมันเป็นหมาเกาสำคัญนี่
โอ้โห
หาคุณหมาเกาสังคัง
โอ้ย
อ๋อหมามันเกาท่านี้
กูหมดคำจะด่ามึง
พาสัตว์เลี้ยงไปอาบน้ำมา
ใช่จ้ะมันทุเรศทุลังเลยสกปรกเนี่ยจ้ะ
ทุเรศทุลัง ไม่ต้องไปเจรจากับมันลูก
จ้ะ ใครจ้ะ
อุ้ยของกินมาเติ้ล
กูได้ของกินแล้วเนี่ยทีเนี้ย
เป็นไอ
โอ้ย จ้ะ ขอบคุณครับ
ของกินนี่นะ มึงเป็นเพื่อนกู ขอบคุณนะ
มีอีกสักถาดไหมจ๊ะ
ไม่ลงตัว
พอดีเพื่อนเยอะจ้ะ นอกเหนือจากอีอ้วนนี่มันมีอีอ้วนนั่นดิ
โอ้โห
มึงเลิกคบแต่เพื่อนอ้วนๆนะมึง
เออกูได้ มึงดูตัวกูเถอะ นี่ไม่เจอ
มึงไม่ต้องมองกูช่วยอะไรมึงไม่ได้ดอก
จะกินไม่เจอเฮ้ยไม่อยากกินเหรอจ๊ะ
ข้าไม่กิน
เอ๊ะเออ
ให้มันกินเถอะ
จ้ะให้มันกินแล้วจะปล่อยมัน
เอารูดีแท้
เออมะม่วงกูไม่ได้กินเลยจักอย่าง
ๆ
เปรี้ยวไหม
อร่อยซะด้วย
มองอะไรอ่ะ
มึงอย่ามากวนตีน
มึงรีบเล่นที่คนข้างหลังเขายืนจกลวงกระเป๋าเลยกูระแวงว่ะ
มึงระแวงไอ
กูที่จกอะไรมัน
เขาหนาว
โอ้
ขนาดบ้านมึงยังระแวงกูจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
นั่นเอง
ดำดง
อยากกินคือกันจ้ะแต่ว่าต้องให้เพื่อน
ทำไมต้องให้เพื่อนด้วย
เดี๋ยวเขาทำให้เพิ่มไง
รักเพื่อนจ้ะ
อ๋อ
รักเพื่อน
รู้ว่าเพื่อนอยากกินนะสิ
ให้เพื่อนกินจ้ะ
แต่พี่นุ๊กเขาบอกเขาก็อยากกินเหมือนกัน
มันไม่เอื้อไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูหายมึง ได้
เอาแหละดำดง
จะซื้อให้ใหม่
แหวนวงนี้เป็นแหวนของข้าจริง แต่ว่าข้าไม่รู้ว่ามาอยู่ที่เจ้าได้ยังไง ข้ามอบให้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าอินทิราเขาคือคนรักของข้า และฟังไว้ให้ดีนะ ผู้หญิงที่ข้าจะรัก ก็คือ
ดำดงดำ
จะมาสะกดจิตอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็เล่นผิดหรอก ฟังไว้ให้ดีผู้หญิงที่ฉันจะรักก็คือ
นุ่นนุ่นนุ่น
มาสวิน ลูกต้องตั้งสติ
ใช่
ฟังไว้ให้ดีนะดำดง
นุ่นนุ่นนุ่น
ผู้หญิงที่ฉันจะรัก
หนักนะ
ก็คือ
ดำดำนุ่นนุ่นดำดงดำนุ่นดำนุ่นดงนุ่นดำนุ่นดำ
เอา
มัวแล้ว
เออไม่ต้องบอกใครหรอกรักอยู่แล้ว
ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้กูชอบมันคือเปิดเผย
ผู้หญิงที่ฉันจะรัก
แม่ง เปิดเผยทุกอย่าง
คืออินทิราเท่านั้นไม่ใช่เจ้าดำดง
เอา
จำไว้
ไม่ต้องห่วงเด้อเดี๋ยวกูกินร้อย
กูยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยเด้อ
ขอบคุณครับ
แล้วโลกก็เดียวไม่ได้ผลักกูทำไมอ่ะ
เด็ดแม่ส่งพัสดุล่มเลย
ครับ ครับ
ลิเกพากลางคือหน้าโง่เนี่ย